สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 ตุลาคม 2565 มานำเสนอครับ กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นาน โทษที หลังครบรอบปีที่ 26 ขึ้นปีที่ 27 ของไทยโพสต์ เมื่อ 21 ตุลาผมก็หายต่อมไป 3-4 วันโดยไม่บอกกล่าว ไปทอดผ้าป่าบังหน้า แล้วพากันไปเที่ยวตามประสาคนรุ่นเก่าที่เอาชาติบ้านเมืองต่อนะครับ ก็ตั้งใจจะโพสต์เล่าโน่นเล่านี่ให้ฟัง แต่อย่างว่าถนัดแต่นั่งจิ้มคอมหน้าจอใหญ่ๆ พอจิ้มผ่านมือถือจอเล็กๆก็จิ้มผิดจิ้มถูกใจเหนื่อยเมื่อยลูกตาก็เลยเลิกจิ้มส่งเดชไปเลย กลับมา 25 ตุลาผมจำไม่ได้ว่า 18 ปีที่แล้วมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่ต้องทบทวนถึง ต่อเมื่อดูข่าวทักษิณออกคลับเฮาส์นักข่าวหญิงช่อง 3คุณถาปณีร่วมสนทนาด้วย เธอถามเรื่องชุมนุมหน้าโรงพักตากใบนราธิวาสเมื่อ 25 ตุลา 47 ซึ่งตอนนั้นทักษิณเป็นนายก พลเอกประวิตรเพิ่งขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกต่อจากพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรญาติผู้พี่ทักษิณที่เลื่อนขึ้นไปเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด การสลายการชุมนุมและการควบคุมตัวผู้ชุมนุมวันนั้น ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปเป็นร้อย ทักษิณบอกความจำเขากลับมาดีเหมือนเดิมแล้วและเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟัง ผมรู้ว่ามีการจับแต่ไม่รู้ว่าจับไปไหนไม่มีใครรายงาน แต่มาทราบทีหลังว่ามีการตายเกิดขึ้น และยังมีการลำเลียงผู้ต้องหาที่นำไปซ้อนกันจนขาดอากาศหายใจ เรื่องนี้ผมไม่รู้ว่าทำวิธีนี้ จากนั้นถูกเกลียดชังจากชาวมุสลิมที่นั่น แต่มาทราบทีหลัง พวกเขาเองทราบว่าเป็นการกระทำของทหารที่ฝ่ายไม่เอาผม ซึ่งผมไม่รู้ว่าใครสั่งการอะไร รู้แค่มีการจะบุกเอาคนที่ชุมนุมแต่จากนั้นไม่รู้ อย่างไรก็ตามแม้ไม่ได้สั่งการแต่ในตอนนั้นเป็นนายกต้องขอโทษพี่น้องชาวมุสลิม ส่วนเรื่องการชดเชยผู้สูญเสียนั้นให้ไปถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกวันนี้เลย ตอนนั้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกอยู่ว่าจะชดเชยอะไรเพราะมันเป็นหน้าที่เขาตอนนี้ผมไม่ได้เป็นอะไรแล้ว วันที่เสียหายมันอยู่ในมือของทหารและคนที่มาพูดกับผมตอนที่เจอที่เยอรมันที่เป็นสันติบาลมาเลเซียนั้นเขารู้ว่า มีคนพร้อมที่จะล้มผมจนมีกปปส.ออกมา ฟังแล้วขอโทษอยากถุยใส่หน้า บอกตรงๆระยะหลังผมขยะแขยงสายพันธุ์มนุษย์ลวงโลกสู่การล่มชาติของทักษิณจนตั้งใจว่าถ้าไม่จำเป็นจะไม่เหยียบขยะชิ้นนี้ให้เปื้อนเท้า โจรยังมีสัจจะโจรแต่ทักษิณควรเป็นอะไรก็คิดกันเอาการนำเรื่องที่ตัวเองรู้เห็นและรับผิดชอบโดยตรงแต่เมื่อเรื่องนั้นส่งผลลบกลับพูดหน้าตาเฉย ผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้สั่งการ เป็นการกระทำของฝ่ายทหารไม่เอาผมจะล้มผมจนมีกปปส.ออกมา การชดเชยผู้สูญเสียให้ไปถามพลเอกประวิตรเป็นหน้าที่เขา เนี่ย โจรอย่างน้อยมันก็ยังเป็นคนแต่ที่ปลิ้นปล้อนและเอาดีใส่ตัวโยนชั่วให้คนอื่นโดยไม่กระดากปากละอายใจ สัตว์ประเภทนี้จัดอยู่ในชั้นไหนตัดสินกันเอาเอง คนร่วมเหตุการณ์และร่วมรู้เห็นปัจจุบันนี้ยังมีชีวิตอยู่ทักษิณไม่คิดบ้างหรือว่า ถ้าเขาฟังอยู่อดรนทนไม่ได้เอาความจริงมาแฉมันจะเสียทั้งหมาทั้งคน รุ่นเก่าบางคนอาจเลือนแต่รุ่นใหม่ที่ยังไม่เกิดและเพิ่งเกิดไล่หลังยังไม่รู้เรื่องรู้ความ เมื่อฟังแม้รู้ว่าโกหกในความเป็นขบวนการแดงส้มล่มชาติล้มสถาบัน ใจพวกเขาพร้อมชื่อเต็มร้อยอยู่แล้ว และพร้อมนำไปโพสต์ไปแชร์ไปขยายความต่อเป็นประวัติศาสตร์ตะแบงบันทึกฉบับทักษิณแฉทหารฆ่าหมู่ประชาชน กรณีตากใบ ทักษิณเคยให้สัมภาษณ์หลายครั้งผมจะนำมาไล่เลียงให้ดูแล้วช่วยกันตัดสินว่าทักษิณเกี่ยวสั่งการรู้เห็นหรือไม่ และในฐานะนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบไหม คือหลังเกิดเหตุตอนเช้า 25 ตุลาคม 47 ตกบ่าย ทักษิณบินไปนราธิวาสทันทีมีบันทึกไว้ว่า เวลา 16 นาฬิกาพันตำรวจโททักษิณชินวัตรพร้อมด้วยพลเอกสัมพันธ์บุญญานันท์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายโภคินพลกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายยงยุทธติยะไพรัตน์เลขาธิการนายก เดินทางจากสนามบินกองทัพอากาศบน.6 ไปดูเหตุการณ์ที่อำเภอตากใบ ก่อนขึ้นเครื่อง พันตำรวจโททักษิณให้สัมภาษณ์ว่า เดินทางไปเพื่อดูเหตุที่เกิดขึ้น ได้ติดตามเหตุการณ์มาตั้งแต่ช่วงเช้าจึงจะไปดูสถานการณ์และจะเรียกเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่มาร่วมประชุมเพื่อให้ดำเนินงานต่อไปได้รวมทั้งไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้วย ผมต้องการให้มั่นใจว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนไม่ว้าเหวและสามารถทำงานตามหน้าที่ได้ ตอนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกว่าจะเรียบร้อยแล้ว ได้มีการสลายการชุมนุมไปแล้ว เท่าที่ได้รับรายงานเบื้องต้น 6-7 คนที่ถูกจับกุมได้ เกี่ยวข้องกับคดีปล้นปืนและยุยงปลุกปั่นชาวบ้าน ซึ่งมีเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นมาแล้ว 2-3 ครั้ง เช่นกรณีโจรนินจา ผมได้รับรายงานมาตลอด จึงบอกทางเจ้าหน้าที่ไปว่า เราปล่อยให้มีการไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองไม่ได้อีกแล้ว อยากให้ไปบอกทางพี่น้องไทยมุสลิมทางชายแดนใต้ทุกคนว่า ทุกเหตุการณ์ผมรับรู้ และจะไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ไปรังแกประชาชนเด็ดขาด แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ทำตามกฎหมายบ้านเมือง ทุกคนต้องเคารพ หากใครถูกจับก็มาบอกว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างนี้ยอมไม่ได้ ผมคงไม่บอกว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเป็นใคร ต้องมีการสอบสวนต่อไป การเคลื่อนไหวครั้งนี้เกี่ยวข้องกับคดีปล้นปืน จับได้หลายคนแต่ยังปฏิเสธอยู่ ต่อไปนี้จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด เวลานี้ต้องเข้มข้น เพราะเราเชื่อว่าจะดูแลเหตุการณ์ได้ ขณะนี้มีผู้ใหญ่อยู่ในพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อดูแลปัญหา เราให้เวลามามากพอสมควร จะต้องมีมาตรการเด็ดขาดอย่างแน่นอน ปี 2554 ทักษิณสารภาพจากดูไบว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กรือเซะและตากใบ เขาไม่ได้เกลียดชังหรือไม่ชอบพี่น้องชาวใต้เป็นการส่วนตัว สิ่งที่เกิดขึ้นวันนั้น เห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้น ผมก็เลยใช้ความรุนแรงต่อไป อันนี้ต้องขออภัย แต่ว่าไม่ได้ทำเพราะความไม่ชอบ แต่มันเป็นนิสัยตำรวจ เจอใช้ความรุนแรงมาก็เลยใช้ความรุนแรงกลับไป ในปีเดียวกัน ทักษิณให้สัมภาษณ์สเตรทไทม์ว่า เสียใจต่อการกระทำที่รุนแรงต่อชาวมุสลิมในยุคที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรี ถือเป็นความผิดพลาดที่ใช้นโยบายกำปั้นเหล็กมากกว่าถุงมือกำมะหยี่ ปี 2554 ทักษิณให้สัมภาษณ์พินโยไตรสุริยธรรมาในรายการที่นี่ตอบโจทย์ยอมรับว่า ผมใช้ความเป็นตำรวจมากไป ขอโทษต่อชาวมุสลิมชายแดนใต้ที่ใช้ความรุนแรง 22 กุมภาพันธ์ 64 ประเดิมคลับเฮาส์กับกลุ่มแคร์ครั้งแรก กับคำถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มัสยิดกือเซะปัตตานี จนมีผู้เสียชีวิตมากกว่า100 ศพ ทักษิณโยนไปที่ทหารว่า เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนใหญ่ตอนนั้นอยู่ในการควบคุมของทหาร ผมก็ได้รับรายงานก็เสียใจจำไม่ค่อยได้ จนวานซืน 25 ตุลา 65 นี่แหละ ทักษิณบอกความจำดีแล้ว ความจำที่กลับคืน คือการโยนอุจจาระใส่ทหารและบิ๊กป้อม ครับ เส้นทางความชั่วมันคดเคี้ยวเล่าทีเดียวไม่จบ วันนี้เพียงปูพื้น ประเด็นที่อยากให้สังเกตจะเห็นว่าความจำที่กลับมาตลบตะแลงของทักษิณมี2เป้าหมายใหญ่ 1. เน้นโทษทหารทำเขาไม่รู้เรื่อง และ 2. เน้นพลเอกประวิตรต้องรับผิดชอบและให้รัฐบาลนี้ชดเชย สันดานพูดได้คำเดียว วันนั้นผมดูข่าวโทรทัศน์จำได้ทักษิณหน้าบานแบบสะใจให้สัมภาษณ์ใจความประมาณว่า มาเข้าแผนที่เตรียมรอรับมือไว้ล่วงหน้าเพราะรู้แล้วว่าพวกนี้ต้องมาบุกโรงพักแน่ เพราะก่อนหน้าตำรวจไปบุกค้นจับผู้ต้องหาสงสัยว่าเอาปืนไปขายโจรมา6คนขังไว้ที่โรงพัก เหตุการณ์ไฟใต้ลุกฮือตั้งแต่ปี 54 หลังทักษิณเป็นนายกจนเกิดเหตุการณ์ปล้นปืนฆ่าทหาร ทักษิณสั่งยุบศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และศูนย์พตท 43 ที่ควบคุมดูแลความสงบจังหวัดใต้ โอนอำนาจให้ไปอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของผู้ว่าบูรณาการที่เรียกผู้ว่า CEO ตามนโยบายทักษิณ ให้ตำรวจเป็นกำลังหลักในการดูแลถอนทหารออกไปให้เหลือเพียงหน่วยทหารภายใต้กฎอัยการศึกเท่านั้น มีการส่งตำรวจมือปราบมหาการลงไปตามล่ากลุ่มโจรปล้นปืนนำโดยพลตำรวจเอกภานุพงศ์สิงหราณอยุธยา พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดารองผู้การกองปราบสมัยนั้นนำทีมลงไป นิวยอร์กไทมส์รายงานว่า เจ้าหน้าที่รัฐเปิดเผยว่าจำเป็นต้องสังหารเพื่อกำราบและสั่งสอนในช่วงเวลาที่ปัญหาภาคใต้กำลังปะทุรุนแรงขึ้น กองกำลังนักรบยิฮัดเริ่มปรากฏตัว พลเอกพัลลภบอกว่าตนขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ส่วนพลเอกชวลิตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขนานนามพลเอกพัลลภปิ่นมณีหัวหน้าทีมสังหารกรือเซว่าแม็กอาเธอร์เมืองไทย วันนี้เอาเท่านี้ก่อนยังไม่ถึงตอนประธานรัฐสภาชวนหลีกภัย จูงมืออัยการให้รีบฟ้องศาลก่อนคดีที่ทักษิณฟ้องจะขาดอายุความเลยพรุ่งนี้ ค่อยมาตีโจทย์กันต่อนะ คนปลายซอย Silapachai เดลี่เรามีเรื่องราวของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ